เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่าน อยู่กับไอจอร์ดี้คนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่ใน map Anime Souls Simulator ไอหยาลังกาว map ใหม่และลาวนะฮะท่านผู้ชมครับ Simulator เนี่ยเสียตังค์ทุกทีวันนี้กูก็เลยเตรียมมาฮะ 5,200 Robux เดี๋ยวมาดูกันนะ map นี้เล่นยังไง Welcome to Anime Souls Simulator เกมพึ่ง beta ด้วยท่านผู้ชมครับ คนเล่นปาไปแล้ว15,000เลย คนเล่นเยอะขนาดนั้นเชียว มีโค้ดด้วยฮะอย่าลืมเอาไปใส่กันด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นแนวไหนอีกแล้วนะครับในครั้งนี้แต่รู้ว่าเป็น simulator แล้วมันต้องเสียตังค์เยอะแน่ๆนะครับ มาที่ store ก่อนเลยฮะ คูณ2 Energy ครับผมซื้อนะฮะจะทำให้เรานั้น <laughs> มันดิยามาฮะ อันนี้ซื้อน้ำท่อมนะคูณ2คูณ2วิญญาณครับผมโอ้เราจะเก็บวิญญาณอนิเมะได้เร็วขึ้นอย่างนั้นล่ะ คูณ2 damage ครับผมนะ ก่อนที่เราจะต้องเก็บวิญญาณเราต้องกระทืบพวกเหล่าอนิเมะก่อน fast click นะครับ อันนี้น่าเป็น auto click นะ โอเคซื้อเลย เปิดไข่ได้เร็วขึ้น ซื้อ เปิดไข่ได้ทีละ3ฟอง ซื้อ ใส่ตัวละครได้เยอะขึ้น ซื้อ โอ้โห หมดตูด gaming teleport ซื้อ วิ่งได้เร็วขึ้น ซื้อเอาหมดทุกอย่าง เก็บตัวละครได้เยอะขึ้น ซื้อ โอเค หมดตูดออนไลน์ครับผมนะ ยังไม่ทันได้เล่นหมดไปแล้วครับผมเกือบ 4,000 Robux บ้าเกมเข้าสิง บ้าเกมเข้าสิงไอจอร์ดี้ แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ ต้องโปรโมท map ตัวเองก่อนครับผมอานิโมะดีไซน์นะท่านผู้ชมครับ map สำหรับคนชอบคอสเพย์ตัวละครอนิเมะ เข้ามาใน map ก็จะมีตัวละครมากมายหลายโซนมากเลยท่านผู้ชมครับ ใครคอมไม่แรงกดที่ตั้งค่าตรงนี้ปรับนะครับ เป็น low ได้นะฮะ คุณก็จะเห็นตัวละครแบบใกล้ๆนะฮะ ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ มันถึงจะโหลดตัวละครอย่างนี้นะครับ กัน lag เนาะบางคนบอกพี่เล่น map พี่แล้วแบบคอมผมจะระเบิดนะครับมึงก็ปรับตรงนี้เอานะ คอมใครแรงก็ ultra ไปเลยครับผมนะมึงจะเห็นทุกตัวใน map ทันทีเลยนะจ๊ะ ส่วนใครขี้เกียจเดินนะครับ ไปตามโซนอนิเมะต่างๆ กดปุ่มเขียวๆตรงนี้ฮะ search ได้เลยนะครับ ว่าจะไปอนิเมะเรื่องอะไรนะฮะ มีหมดเลยนะครับ Attack on Titan Blue Lock Chainsaw Man Dragon Ball นะครับ One Piece โจโจ้นะครับ มีหมดทุกอย่าง สมมุติชอบเล่นโงคูนะครับ กด E กด try on ได้นะครับ สามารถทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่านะครับ ถ้าเท่อุ้ยพี่อยากแต่งตัวอย่างนี้ไปเล่น map อื่นจังเลยนะฮะ กด E ครั้งแล้วก็ซื้อ item ในนี้ได้เลยนะครับ item ทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะฮะ สามารถเอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะครับนะไม่ต้องไปนั่งหาของเองไงไอ้จอร์ดี้มันหามาให้มึงแล้ว ไปซื้อเลยนะครับที่ map Anime Design
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เข้ามาในตัวเกมแล้วท่านผู้ชมครับเฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย group reward เปิดเลย group reward ได้มาแล้ว success นะฮะพอดีกู join group เลยไง ไหนมาดูมีอะไรบ้างฮะ เราจะมีEnergy นะครับ แล้วก็มี soul นะครับ วิญญาณของอานิโมะฮะ ตั้งค่าได้มีร้านค้าครับผมนี่นะฮะ หลอกแดกตักมึง ผมสามารถใส่ตัวละครได้ 6 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดได้ครับเมื่อกี้เราก็โค้ดมานะครับ ใส่เลยนี่เป็นไงล่ะ น้ำยงน้ำยามีไหม เฮ้ยนี่ไง lucky potion ฮะใส่ไปเลยซื้อ damage ด้วยฮะถึงกูจะแบบ damage คูณ2อยู่แล้วไงแต่กูอยากได้อีก <laughs> กูต้องการอีกนะฮะเอาแบบคูณ4อะไรเงี้ยคูณ4เลยซื้อแล้วใช้หมดเลยใช้เลยใช้เลยใช้เลยมานะครับตรงนี้คืออะไรฮีโร่ครับผมฮีโร่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ด่านของวันปีดนะครับแล้วก็เปิดไปเลย ได้โซลุยมาครับผมนักหลงทางพากูหลงแน่นอนทรงนี้ <laughs> ใส่ไปเลยครับผมพี่หลง ต่อไปก็ มี quest ด้วยนะครับให้เราจัดการ crocodile 40 ตัวโอเค crocodile ต่อยแม่งเลยนี่ไงครับกูจะไม่เอาหมัดยงชุนไอ้น้องหมัดยงชุน <laughs> วิธีคูณ2ไอ้น้อง วิธีการเล่นแบบบ้านรวยนี่แหละวิธีจอห์นนี่เล่นกันไอ้น้อง และตอนตายไม่มีเสียงโคตรหลอนเลยนะผู้ชมอะไรวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย อันนี้อะไรเนี่ย skill ว้าวสามารถสุ่ม skill ได้นะผู้ชมไหนดูดิเราได้ตัวอะไรโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย legendary เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนมันดวงดี gaming ได้ 1% เลยไง เป็นไง แอคหน่อยรักกัน โอเค โอ้ยนี่มันจะมีหลอดเพิ่มเข้ามานะผู้ชมด้านขวามือทำ quest ก่อนละกันนะฮะมันก็ต่อยปกติหรือเปล่าวะหรือว่ามันจะใช้ skill ตอนหลอดนี่เต็มวะเฮ้ยอันนี้ใครเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> วัยรุ่นญี่ปุ่น <laughs> วิธีการเล่นเกม simulator แบบรวดเร็ว <laughs> รวดเร็วทันใจโอเคตอนนี้มีโซเป็นพันเลยนะผู้ชมครับขอเปิดตัวละครหน่อยละกันเผื่อได้ตัวดีโอ้โหได้ลูฟี่หมวกฟางเข้ามาฮะเปิดอีกที ชูลาปาเปียได้ลูฟี่มาอีกแล้วครับผมแลเปิดต่อไม่รอแล้วจ้าป้าบครับผมได้พี่หลงมาโอเคใส่เลยละกันนะครับโอเคมาเราใส่ได้หลายตัวไงโอเคใส่แค่นี้ก่อนละกันตัว common เราไม่ใส่ฮะไม่ชอบ แบบลูกพี่จอนนี่แล้วต้องตัวเทพๆเท่านั้นแหละโอเค quest เราเสร็จแล้ว next ได้เลยครับผมต่อไปก็บอกให้เราไปจัดการอะไรวะเนี่ย มีฮอกมีฮอกโอเคมีฮอกมา <laughs> นี่ไงมีฮอกก็มีฮอกเหรอ <laughs> มึงเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งเหรอเจอนี่เลยหมัดยงชุนกูหมัดของโกโจซาโตลุยนี่อย่าตบเลยเดี๋ยวมาดูดิมันจะมี skill ด้วยนะผู้ชมถ้าหลอดสีส้มเราเต็มนะ ต้องมาดูกันว่า skill มันจะเป็นยังไงไปตรงนั้นมีอาคายวุธด้วยรอกูก่อนไออาคายวุธเดี๋ยวเจอกูเหยียดแหมมใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วหลอดจะเต็มแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วเอ้าเอ้าหมายถึง skill อะ <laughs> นี่ไงมาพร้อมเลยหุ้ย โอ้รวมพลังแล้วก็ปั๊มวู้ วู้แย่ นี่แหละ skill 1% กูงงมาก ครบยังเนี่ยพี่ออกไป quest ให้เราจัดการอาโอคิจิครับผมอาโอคิจิของเราครับวัยรุ่นน้ำแข็งฮะเว้ยกูต้องมาแย่งไอ้หนุ่มนี่เอ้ยเกินไปหรือเปล่าไอ้หนุ่มบ้ารวย <laughs> วิธีเล่นแบบบ้าเกมบ้าเกมเฮ้ยนี่แอดมินกูนี่โอเคเหมือน quest เราจะเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเค quest ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไปก็ขี้สาลูครับผมกี่ตัวนะเมื่อกี้10 ตัวโอเค10 ตัวเฮ้ยกูโดนวัยรุ่นลัดกูหมดเลยท่านผู้ชมไอ้หนุ่มนี่มันลัดกูเฮ้ยกูต้องแสงหน้ามัน เดินแซงหน้ามันเดินแซงหน้ามัน <laughs> วิถีเองบัดยงชุนไอ้น้องกูเอากูขอพลังมาแล้วยาบอ้าว ไม่ได้ใช้พลังโชว์เลยวินโอเค quest ต่อไปก็กีซาลูครับผม5ตัวนะบอสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอ้ยแป๊บเดียวถึงบอสแล้วเนี่ยไอ้ผมจะเล่นเกมนี้จบแล้วเหรอ ง่ายเกินไปหรือเปล่าวะเหรอ5ตัวใช่ไหมโอเคยาวๆครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะ one shot ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้คือกูมีค่าสายฟ้าโคตรเยอะ <laughs> ไอ้เดี๋ยวพลเรือเอกจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยสองหมัดล่วงเลยโอเคเหมือน quest ที่นี่เราจะเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับโอเคเรียบร้อย complete แล้วนะต่อไปให้กูทำอะไรเนี่ยกูงงแล้วทีเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วโอเคอ๋อน่าจะมี portal ตรงนั้นนะแต่ว่าผมสงสัยตรงนี้มากกว่ามันคืออะไรคลาสอย่างนั้นเหรออ๋อเป็นการ rebirth นะท่านผู้ชมครับ ว้าว rebirth ไปเลยดิ โอ้และทุกอย่างเราก็ถูก re ใช่ไหมโอ้แต่ว่าเราจะได้คูณ2เข้ามาแทนอย่างนี้นี่เองเราก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้น ว้าว เราก็จะไปที่อื่นเลยดีกว่าฮะ portal ครับผมไป ต่อไปคือเมืองของนารูตูดโอ้มีฮีโร่ไอ้สุ่มเหมือนเดิมครับผมมาจัดเลยแล้วกัน quest ไม่ให้กูจัดการตัวอะไรฮะเมื่อกี้ซาบูสะเลยไปหาซาบูสะกันนะท่านผู้ชมซาบูสะซาบูสะโอ้เจอแล้วต่อยเลยจุลปะเปียจุลปะเปียโอ้ กว่าจะตายแต่ว่าโอ้โห พลังกูขึ้นเร็วมากเลยท่านผู้ชมเฮ้ย โคตรโกง แล้วก็ใช้พลังได้แล้ว ปั๊มหัวแตกโอเคผมก็ตีมาสักพักแล้วขออนุญาตสุ่มดีกว่าเพราะตอนนี้นะฮะกูมี 2.6 ล้าน M โซแล้วท่านผู้ชมครับขออิทาจิได้ไหมเพ่โอ้โห ออกแต่แถวบนนะเพ่ชายไปนี่ไง 1% 0.1ได้เพ่ 0.1 โอ้โห โคตรตึงขออะไรได้สิ่งนั้นนะเกมนี้ โคตรเท่ อ้าวครบทีมนารูโตะเลยครับท่านผู้ชมฟาร์มกันต่อมาดูที่ฟาร์มเร็วขึ้นหรือเปล่าฮะคูณเยอะขึ้นแล้ว โอ้โหเร็วจ้าดเร็วจ้าด โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมกำลังสู้กับเพนนะคนที่ทำลายหมู่บ้านโคโนฮะแกก็โดนจอนดี้ครับผมซัด 2-3 หมัดตายฮะ <laughs> กูเลยไม่อยากจะเชื่อโอเคไอ้อีกตัวเดียวนะฮะสู้กับเพนอีกตัวหนึ่ง ปั๊บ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 เรียบร้อยตายนะฮะโอเคสำหรับ quest นี้แหละท่านผู้ชมครับ quest ต่อไปกันเลยฮะชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่อไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนสักตัวเลย มึงตายมันคล้ายการ์ตูนได้ไหมตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะตัวเมื่อกี้ฮะ20ตัวโอเคลุย 2-3 หมัดตายเหมือนเดิมเลยครับ โอเคน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับ quest นี้มาดูกันเอ้าขาด1ตัวอีกแล้วกูนับผิดทุกทีเลยโอเคครั้งนี้น่าจะเสร็จของจริงฮะโอเค next quest นะครับ quest ต่อไปก็ไอ้วัยรุ่นข้างๆใส่หน้ากากนะฮะกี่ตัวนะ10ตัวเองเหรอพี่ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ หมัดผมหนักนะพี่นะกูบอกเลยมาดูกันฮะปั๊บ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 โอ้โอ้ตัวนี้ก็ถึกใช้ได้แต่โดนพลังโกโจกูปั้มเรียบร้อยแตก <laughs> โอเคน่าจะครบแล้วเฮ้ยโอ้เจอริมูรุด้วยท่านผู้ชม ว้าวอันนี้แต่งจังแบบอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย โอเค next ไปเลยนะครับต่อไปก็น่าจะ last boss ตัวสุดท้ายของที่นี่ฮะมาดาร่าของเรานั่นเองครับผมนะว่ามีคนตีอยู่ด้วยนะเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่ดูไว้พี่ปับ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  <laughs> ชักกระเดวกระเดวนี่โดนพลังกูพี่บัมตายเลยพี่โอ้ยพลังของโกโจครับพี่เป็นไงรุนแรงเหลือเกินอู้ครั้งนี้ผมตีคนเดียวนะผู้ชมครับมาดูกันฮะว่าพลังโกโจนั้นรุนแรงขนาดไหนทีเดียวตายเลยหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมโอ้เฮ้ย เชี่ยแม่ง มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเลยพลังของโกโจเนี่ยเฮ้ยโอ้โหสมก็เป็นระดับ legendary นะท่านผู้ชม ของจริงจัดและนี่คือตัวสุดท้ายครับผมโดนไปพลังโกโจสัตลุยนี่เรียบร้อยไอ้น้องนันนิ่งแหละไอ้น้อง <laughs> โอเคไปส่ง quest กันท่านผู้ชมนะครับ5ตัวแล้วโอเคปลดล็อกที่ต่อไปกันแล้วฮะลาก่อนหน้าเมืองนารูโตะต่อไปก็น่าจะเป็นดราก้อนบอลนะครับโอเคผมจะเล่นสัก3เมืองแล้วกันเนาะโอ้มีฮีโร่ด้วยฮีโร่ตัวละเท่าไหร่เนี่ยตัวละ150 ล้านเลยเฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าวะเมืองเนี่ย ที่นี่ก็มีฟิสเซอร์ฮะโอ้ ฟิสเซอร์เฮ้ยทุกคนตีเทพไม่เข้าเลย เฮ้ย โหดเกินไปหรือเปล่านะต้องไป rebirth แล้วท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรเกิดวะเนี่ยเขาบอกอะไร spawn ที่เราต้องกลับไปดูฮะอะไร spawn ไม่รู้ต้องรีบแล้ว เฮ้ยบอสหนวดขาวท่านผู้ชมบอสหนวดขาว เอาเลยเอาเลยกระทืบกระทืบ ชอบอยู่แล้วเผื่อได้ของ อยู่แม่งประกาศว่ามีบอสเกิดเฉยเลย raid บอสอย่างนั้นเลยเฮ้ย ไอ้หนุ่มนั่นมาตบ2ทีตายเลย อะไรวะเนี่ยโอเคไหนๆก็มาเมืองแรกแล้วก็ rebirth แม่งเลยละกันนะผู้ชมครับโอเค เขาบอกให้เราไปจัดการกับนับป่านะครับนับป่าก็จะเป็นในตัวหัวโล้นๆนะฮะโอเคนี่เลยปับปับปับเข้าไปฮะโอ้ยตีแทบไม่เข้าเลยนะผู้ชมครับ ใช้พลังไปปั๊มเฮ้ย ไม่เข้าเลย ลูกเพ่ อะไรวะเนี่ยแล้วกูตีกี่เดือนแล้วเนี่ยเสร็จเนี่ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะ quest ที่นี่ผมว่ามันยากไปว่ะอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปทำอะไรนะอาจต้องไปผสมชัยนงชัยนี่หรือเปล่าที่กูไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหนบอสที่นี่ก็จะเป็นบูนะท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับแบบนี้ผมว่าเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยฮะแนว simulator มันจะซ้ำๆเดิมๆหน่อยละกันนะฟาร์มฟาร์มแล้วก็ rebirth rebirth แล้วก็ฟาร์มฟาร์มแล้วก็ rebirth นะครับนะใครสนใจอยากเล่นก็ลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมไปเล่น Animo Design กันด้วยนะผู้ชมนะฝากกันด้วยเด้อโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป